แจ้งข่าวดีพี่น้องประชาชนในกลุ่มนี้กลุ่มเดียวเท่านั้นรับสิทธิ์ในการโอนเงินอีกครั้งหนึ่งโค้งสุดท้ายในเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งตรงกับวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ ผ่านบัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ส่วนจะได้รับทุกคนหรือไม่นะคะ เดี๋ยวเราไปติดตามข้อมูลข่าวสารกันในช่อง หากเข้ามาร่วมรับชมแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่อง Esan Zap ค่ะสวัสดีค่ะคุณผู้ชม สวัสดีค่ะคุณพ่อคุณแม่พี่น้องประชาชนทั่วประเทศค่ะ อัปเดตข้อมูลข่าวสารล่าสุดสำหรับคนที่ถือบัตรคนจน หรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะ ในวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐจะได้รับสิทธิ์ในการโอนเงินสำหรับคุณผู้ชมที่อยู่ในส่วนของกลุ่มผู้พิการที่มีบัตรคนจน หรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ซึ่งเรียกวงเงินนี้ว่าเงินเพิ่มเบี้ยความพิการ สองร้อย บาทต่อเดือนสำหรับผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่มีบัตรประจำตัวผู้พิการแล้วก็ได้รับเงินเพิ่มเบี้ยความพิการค่ะ โดยจะได้รับสิทธิ์นี้นะคะ ยังคงเหลือสิทธิ์อีก สอง เดือนสำหรับปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้คือวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า แล้วก็ ยี่สิบสอง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งคุณผู้ชมในกลุ่มนี้หากนับวงเงินรวมกันบวกกับเบี้ยความพิการที่ได้รับก่อนหน้านี้แล้วนะคะ แปดร้อย บาท นำวงเงินมารวมกันกับเงินเพิ่มเบี้ยความพิการอีก สองร้อย บาท ผ่านบัตรสวัสดิการแห่งรัฐจะได้รับสิทธิ์ถึง หนึ่งพัน บาท เฉพาะกลุ่มนี้กลุ่มเดียวเท่านั้นค่ะยินดีด้วยนะคะ กางกระเป๋ารอการโอนเงินเลยค่ะ และที่สำคัญค่ะ ผู้มีสิทธิ์สามารถตรวจสอบติดต่อ หรือว่าติดตามข้อมูลข่าวสารจากกรมบัญชีกลางได้ทุกช่องทางนะคะ ไม่ว่าจะเป็นกรมบัญชีกลาง Facebook ต่างๆนะคะ คุณผู้ชมหรือว่าศูนย์ลูกค้าสัมพันธ์ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือว่า call center ได้ค่ะ คุณผู้ชมส่วนการจ่ายเงินนะคะ ก็จะเป็นการจ่ายเงินสดโอนตรงผ่านบัตรสวัสดิการแห่งรัฐให้นั่นเองค่ะ นี่คือข้อมูลข่าวสารล่าสุดที่นำมาฝากเลย ในส่วนของบัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ และในวันที่ ห้า กันยายนนะคะ เป็นต้นไปก็จะเป็นการลงทะเบียนบัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ กลุ่มผู้ที่อยู่ในส่วนของผู้พิการนะคะ ก็จะได้รับความช่วยเหลือเป็นพิเศษก็คือจะมีเจ้าหน้าที่หน่วยงานต่างๆ ลงไปให้ความช่วยเหลือจากทางกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดลงไปสมัครในส่วนของผู้พิการนะคะ ที่ลงทะเบียนผ่านบัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ นี่คือข้อมูลข่าวสารล่าสุดที่นำมาฝาก หากชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้นะคะ สวัสดีค่ะ